คำขวัญจังหวัดชัยนาท หลวงปู่สุขลือชา เขื่อนเจ้าพระยาลือชื่อ นามระบือสวนนก ส้มโอดก ขาวแตงกวา ดิฉันนางสุวรรณีสังขโหข้าราชการครูโรงเรียนบางไก่เถื่อน ตันติวิสิษฐ์ประชานุกูล สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาชัยนาท วันนี้จะมาถอดบทเรียนฐานการเรียนรู้ถั่วงอกคอนโดคลอโรฟิลล์ หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าทรงดำรัสไว้เพื่อนำไปดำเนินชีวิตอย่างพอเพียง โดยยึดหลักสองเงื่อนไข สามหลักการ สี่มิติ และสามศาสตร์ อำเภอสรรพยามีสภาพแวดล้อมที่เหมาะกับการเกษตร ปลูกผักสวนครัวประชาชนส่วนใหญ่มีอาชีพทำนา เมื่อหมดฤดูเก็บเกี่ยวก็จะปลูกผักเหลือจากรับประทานก็จะนำไปขาย เพื่อเพิ่มรายได้และลดรายจ่ายในครัวเรือน ดังนั้นจึงได้เล็งเห็นความสำคัญการปลูกผักปลอดสารพิษ จึงจัดทำฐานการเรียนรู้ถั่วงอกคอนโดคลอโรฟิลล์ขึ้นเพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้ในโรงเรียน ทำให้ผู้เรียนได้ศึกษาเกี่ยวกับพืชผักสวนครัว และสามารถนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์ในชีวิตประจำวัน โรงเรียนบางไก่เถื่อน สามารถปลูกพืชผักได้หลายชนิด จึงนำถั่วเขียวมา เพาะเป็นถั่วงอก วัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ หนึ่ง เมล็ดถั่วเขียว สอง ถังดำ สาม ตะแกรงเหล็ก สี่ กระสอบป่าน ห้า แผ่นพลาสติก วิธีทำ เราจะนำถั่วเขียวที่คัดเลือกเมล็ดพันธุ์แล้ว ไปแช่น้ำล้างให้สะอาดแล้วนำไปแช่น้ำไว้ประมาณหกชั่วโมง หลังจากนั้นนำถังดำวางทับด้วยตะแกรงเหล็กแล้วก็ทับด้วยกระสอบป่านแล้วก็แผ่นพลาสติก หลังจากนั้นเรามานำเมล็ดถั่วเขียวที่แช่ไว้ครบหกชั่วโมงแล้วมาโรยบนแผ่นพลาสติก หลังจากนั้นเราก็วางทับด้วยกระสอบป่านและก็แผ่นพลาสติกอีกครั้งหนึ่งเพื่อทำเป็นชั้นที่สอง เราทำได้ประมาณสี่ชั้นจะได้ถั่วงอกเต็มถังพอดี ในการดำเนินกิจกรรมยึดหลักคุณธรรมความอดทน ความสามัคคีมีน้ำใจ มีวินัยแบ่งหน้าที่ในการดูแลรดน้ำถั่วงอก การเพาะถั่วงอกใช้อุปกรณ์และแหล่งเรียนรู้ที่เหมาะสม การดูแลถั่วงอกแตกต่างจากพืชชนิดอื่น ต้องดูแลรดน้ำให้พอเหมาะ ทำให้เกิดภูมิคุ้มกันผู้เรียนสามารถสร้างอาชีพเสริมได้ จากการทำกิจกรรมปลูกถั่วงอก ความมีเหตุผลในการทำคือ เอ่อ เราใช้ เราสาม เราต้องการถั่วงอกที่ปลอดจากสารพิษ ความพอประมาณคือพอประมาณเราใช้ถั่วเขียวพอประมาณ แล้วก็ใช้เวลาที่เหมาะสม ใช้สถานที่ที่เหมาะสม ในการทำเรามีภูมิคุ้มกันคือเราได้ถั่วงอกที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย แล้วก็ทำนำไปทำอาหารได้หลายชนิด และสามารถสร้างรายได้ให้กับตัวเราและก็ครอบครัวและสังคม ต่อไปสี่มิติที่เราจะถือ คือมิติที่หนึ่งด้านวัตถุ วัตถุเราได้ใช้เมล็ดถั่วเขียวที่ปลอดภัยจากสารพิษ ใช้วัสดุอุปกรณ์อย่างประหยัดและคุ้มค่า ใช้อย่างระมัดระวังกระสอบป่าน ตะแกรงพลาสติกและถังดำ เมื่อใช้เสร็จแล้วเราสามารถนำกลับมาใช้ได้อีกหลาย ๆ ครั้ง เพื่อเป็นการประหยัดรายจ่าย ด้านสังคม เป็นการทำงานร่วมกันระหว่างนักเรียน ครูผู้ปกครองและชุมชน ทำให้เกิดความรักความสามัคคีในหมู่คณะ ในครอบครัวและชุมชน ด้านสิ่งแวดล้อม ฐานของเราไม่ใช้สารเคมีในการเพาะถั่วงอก จึงเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ด้านวัฒนธรรม สามารถนำภูมิปัญญาท้องถิ่นมาใช้ในชีวิตประจำวัน และถ่ายทอดภูมิปัญญาการเพาะถั่วงอกไปสู่คนรุ่นต่อๆไปเพื่อเป็นการอนุรักษ์วัฒนธรรมอันดีงามของไทย ในการทำกิจกรรมเรายึดหลักสามศาสตร์ หนึ่ง ศาสตร์สากล เราได้ศึกษาความรู้จาก ไอ ซี ที อินเทอร์เน็ต หรือจาก YouTube ตามหนังสือต่างๆ และการทำบัญชีค่าใช้จ่าย ศึกษาจนมีความเข้าใจและรอบรู้แล้ว เราจึงลงมือปฏิบัติ โดยยึดหลักศาสตร์พระราชาคือ ลงมือทำตามขั้นตอนอย่างเป็นระบบใช้ทรัพยากรอย่างประหยัดและคุ้มค่า มีความเพียรพยายามในการทำงาน จนงานสำเร็จลุล่วงไปด้วยดี ศาสตร์ภูมิปัญญาในการทำงานกิจกรรมในครั้งนี้ ได้รับความรู้และประสบการณ์จากปราชญ์ชาวบ้านในการเพาะถั่วงอก และผู้รู้ต่างๆเป็นอย่างดี ทั้งยังเชิญวิทยากรมาให้ความรู้ในเรื่องการเพาะถั่วงอก ดิฉันขอจบการถอดบทเรียน เกี่ยวกับฐานถั่วงอกคอนโดคลอโรฟิลล์ไว้เพียงแค่นี้ สวัสดีค่ะ